ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ หมูคาร์เซ็นเตอร์ครับผมสวัสดีครับพี่หมูสวัสดีครับก็เป็น
สวัสดีครับ
EP 2 นะเพื่อนๆก็พามาดูรถเก๋งราคาแบบแสนกลางๆบ้าง แล้วก็มีกระบะบ้างเล็กน้อยนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ก็หาไม่ยากนะเพื่อนๆ EP 2 เนี้ย เข้ามาจากทางถนนมิตรภาพนะเลี้ยวเข้ามาทางป้ายเขื่อนอุบลรัตน์นะเพื่อนๆเข้ามาประมาณ 7-8 โล อยู่ทางด้านขวามือนะ ก็จะเห็นโครงเหล็กใหญ่ๆใหญ่โตมากเลย มีรถจอดเกือบ 20-30 คันนะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าสมมุติเพื่อนๆเนี่ยมาจากทางอุบลรัตน์หรือว่าทะลุมาจากทางพวกอำเภอของ อะไรอะที่ทะลุ หนองบัวลำพูอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะมาได้นะ อยู่ติดกับโรงไฟฟ้า อยู่ด้านซ้ายมือนะ ออกจากเขื่อนมาประมาณ 20 กว่าโลได้
18 16 โล
18 โล
16โล
18 โลถึง 16 โลประมาณนี้นะ โอเค เริ่มดูกันต่อเลย ซีวิกนางฟ้ารถปีเท่าไหร่ครับพี่
ปี2008ครับ
ปี 2008 สีขาวตัวท็อป ถ้าไม่อย่างนั้นจะเป็น 1.8 ใช่ไหมเครื่อง
ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง2,000ตัวพิเศษ
เครื่อง 2,000 ตัวพิเศษ คันนี้รถราคาเปิดอยู่ที่
ราคาเปิดอยู่ที่199,000 บาท
199,000 บาท เก็บงานให้ไหม
เก็บงานให้ทุกอย่างครับ
ราคานี้ไม่ต่อเยอะเก็บงานให้มาดูว่า ให้เห็นสภาพไปเลยว่าต้องเก็บอะไรบ้างแลกเกอร์ลอกนิดเดียว ตัวนี้ทำสี ภาษาเต็นท์เขาเรียกว่าอาบน้ำให้
เดี๋ยวทำให้ใหม่
ได้สวยๆเลยกลับมารับรอง
ครับผม สวยๆ
แล้วก็หลังคานิดหน่อย ไม่รู้เกิดจากอะไรตากจอตากแดดแน่เลย
จอดตากแดด <laughs> น่าจะตากแดด
นี่ตากแดดนะเพื่อนๆนอกนั้นน่ะสีเงาหมดเลย limited ดูไงพี่ ดูตรงวิธีดูอะพี่
เนี่ยครับ
อ๋อเขาจะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ให้เขาเลยเนาะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเขาเรียกว่าแต่งแบบว่า Type R ได้ที่สวยนะ บางคนก็ทะเลาะกัน บางครั้งก็บอกว่าไฟกลมเป็น Type R บางคนก็บอกว่าแปดเหลี่ยมเป็น Type R ก็ได้ ก็งงกันหมด แต่อันนี้ดูสวยนะ ดูคลาสสิกดิ เป็นไฟกลมแบบนี้นะ แล้วก็ได้เซ็นเซอร์ให้ แล้วก็มีท่อ ให้ละ1ใบนะ สวยๆ แล้วก็มีเขาเรียกว่าสปอยเลอร์หลัง แล้วก็ สเกิร์ตรอบคันให้เลย นี่ แม็กดำ ดิสเบรก4ล้อ ไม่ใช่โบ้แท้นะเพื่อนๆเป็นงานครอบนะ เดี๋ยวดูภายในหน่อย ภายในตัวนี้ก็เป็นสีดำนะเพื่อนๆใครมองหา ซีวิกนางฟ้าอยู่นะ เอาไป ย้อนวันวานสมัย ที่เราอยากได้แล้วเราไม่มีกำลังอ่ะ ตอนเนี้ย ในราคาแสนกลางๆเนี่ย ผมถือว่าโอเคนะ ที่จริงปุ่มมันจะลอกเยอะนะแต่นี้ก็ถือว่าไม่ค่อยได้ลอกเท่าไหร่ละ พวงมาลัยก็ตามสภาพนะ การใช้งานนั้นเพื่อน power นะครับ แล้วก็เบาะ CD ได้1แผ่น แล้วก็เกียร์ออโต้นะ อ๋อโอเค คันถัดมา คันนี้ก็ Vios ยอดฮิตตลอดกาล
วีออสปี 2011 ปี 54 ครับผม
ปี 11 เทียบแล้วคือปี 54 นะ
เครื่อง 1.5 ตัว J เป็นรถพี่ชายฝากขาย
1.5 เบนซินตัว J ตัว J นี่ก็เป็นกระจกไฟฟ้า
จบไฟฟ้า
กระจกไฟฟ้า
เป็นรถพี่ชายฝากขายผมเปิดราคาที่
พี่ชายของพี่หมูเลยฝากขาย
185,000 บาท
185,000 บาท แล้วก็ที่สำคัญนั้นเพื่อน เงินสดที่เนี่ยลดไปเลย 10,000 บาท
ครับผม
แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์หลังการขายให้ 3 เดือนแบ็คลิสต์ออกได้ ดาวแค่ 9,000 เพื่อนๆ ที่อื่นเนี่ยแบ็คลิสต์ต้องมีถึง 30,000 ถึง 50,000 อ่ะที่อื่นนะ ในการติดแบ็คลิสต์เนี่ย แต่ที่นี่โปรโมชั่นเปิด ย้ายที่เต็นท์ใหม่ดีกว่าประมาณนี้ก็คือเอาไปเลยแค่ 9,000 บาทแบ็คลิสต์นะ แล้วก็สีสันโดยรวมก็ถือว่าสวยนะ ภายในก็ดีถือว่าโอเคนะ เห็นไหม นี่พวงมาลัย power นะครับ เกียร์ออโต้ วิทยุ CD ได้1แผ่นนะ เข้ามาข้างในมีกลิ่นหอมแอร์เย็นเพลงเพราะนะ นี่กระจก สวยๆ รถก็คือพร้อมใช้งานเลยนะ ตัวนี้แน่นๆเลยเพื่อนๆ แทบไม่ได้ใช้เลยอะ แล้วก็รถทุกคันเนี่ยมีเล่มพร้อมโอนนะเพื่อนๆ หายห่วงเลย ตรงนี้ก็มีสปอยเลอร์หลังให้ เป็นทะเบียนขอนแก่นด้วยนะ สีบรอนซ์เงิน นี่ ก็ถือว่าโอเคนะ นะ สีสันโดยรวม ส่วนโคโรล่าออติสเป็นไงบ้างพี่ ออติส 1.8 นะ 1.6e
อันติ
อาติส 1.6e
1.6D ปี 2012 ปี
ปี 12 เทียบแล้วก็คือปี
55 นะครับ
55 เอาราคาเก็บเลยพี่
ราคา
เก็บนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวเก็บงานให้หมด
เก็บงานนิดนึง
งานให้หมดนะครับ ราคา 171,000 บาท
171,000 บาท
เก็บเบื้องนี้ดาว
แล้วก็
19,000
แบ็คลิสคันนี้ขอดาว 19,000 นะเพื่อนๆรถปีเท่าไหร่นะพี่
ปี 2012 ครับ
ปี 12 ก็ต้องบอกกันตามตรง มีสีบ้างเล็กน้อย
เดี๋ยวเก็บงานให้ครับ
สีเพี้ยน
ราคานี้เก็บงานให้หรือชอบแบบนี้ก็มาคุยกัน
ผมไม่
เงินดาวน์ลด
แน่ใจว่าไม่กระทบโครงสร้างนะ แต่ว่าเห็นตรงนี้ชัดเจน
อ๋อ มันโดนแดดครับแลกเกอร์มันลอก
แลกเกอร์ลอกไปเลยอ่ะตรงนี้นอกนั้นฝั่งด้านนี้สวยเลย
เดี๋ยวเก็บงานให้ครับเก็บ ที่จริงคันนี้รอเก็บงานอยู่
คันนี้ให้เห็นสภาพแรกเข้าก่อนนะ
เก็บทุกอย่าง
ที่จริงไม่มีเต็นท์ไหนเขาให้โชว์สภาพนี้แล้วนะเพื่อนๆนะก็ต้องเก็บก่อนนะ นี่เห็นไหมด้านข้าง เดิมๆสวยเบาะหุ้มหนังมาละเรียบร้อย เป็นเกียร์
ออโต้
ออโต้ด้วยสบายเลย นี่เห็นไหม ถือว่าโอเคนะ แล้วก็คันนี้ขายไหม
ขาย
คันนี้ยังขายอยู่เอาไปดูหน่อย แต่ว่าด้านนี้ 2 คันนี้จองไปแล้วนะ2คันนี้จองส่วนคันนี้ยังขายอยู่ คันนี้ตัวเตี้ย
เป็นวีโก้แคป
วีโก้แคปราคาเปิดอยู่ที่
เครื่อง 2.5 ตัว E ปี 2008
ตัว E 2.5 ปี 08 ราคาเปิดอยู่ที่
ราคาเปิดอยู่ที่ 219,000 บาท
219,000 บาทได้ล้อแม็กด้วยนะจัดทรงลงล้อโอ้โหลายนี้ไม่เคยเห็นเลย
เรียบร้อย
ลายแปลกมากเลย ก็เก๋ดีนะคันนี้สวยส่วนมาด้าขายอยู่ มาในคันนี้มาช้าไปนะเขาจองไปแล้วเรียบร้อย
ด้า มาด้า
มาด้านี้ก็สวยนะทำมาเล่นไป
สวย 119,000 บาท
119,000 บาทเป็นมาด้า3ด้วยนะ
มาด้า3ปี 51
ปี51เทียบแล้วปี51เครื่องแรงๆเบน
52.5 เอ้ยปี52ปี
ปี52ก็คือเครื่องเบนซิน 2.0 ลิตรแรงๆเลยอ่ะ
1.6
เอ้าคันนี้ 1.6 เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อถึงว่าราคามันได้ถ้า 2.0 นี่
ปี52ราคานี้เอง
แรงเลย แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
ติดเรื่องนี้ดาว 19,000ผ่อนอยู่แค่ 2,000 กว่าบาท 3,000
เฮ้ยคันนี้สวยเพื่อนๆคันนี้สวยเซ็นเซอร์กะระยะให้เนี่ยมีทั้งหมด4จุดแล้วดูไฟท้ายดิ
สวย
ไม่มีร่องรอยเลย ล้อเดิมยางได้อยู่ฟิล์มไม่ต้องทำอะไรแล้วฟิล์มได้อยู่ นี่ดูภายใน
รถมือเดียวด้วยมือเดียวป้ายแดงเลยนะคันนี้
อันนี้รถป้ายแดงมือแรกมือเดียวในแรมเลยนะเพื่อนๆถือว่าโอ้โหภายในสวยนะไม่ช้ำเท่าไหร่เลย
แต่มีเบาะเดี๋ยวเก็บงานให้
เบาะนิดๆหน่อยๆนี่คนขับก็คือขึ้นลงอย่างเงี้ยคู่หน้านั่งเลยแฟนกันอ่ะ
เดี๋ยวเก็บงานให้รถ
อันนี้ขอเก็บงานให้ในราคานี้นะ ถือว่าโอเคนะ
โอเคนะเลยแหละ
โอเคนะสวยนะคันนี้โอเคอยู่นะ แล้วก็ไล่มามีทางด้านหลัง
ข้างใน
ชุดด้านหลังนะเดี๋ยวก็พาเดินทัวร์เต็นท์ให้หมูไปด้วยนะมาที่นี่ก็มานั่งเล่นได้นะมากินน้ำมาดูรถมอเตอร์ไซค์สวยๆนะนี่คลาสสิก เพียบๆเลยพี่หมูชอบคลาสสิกนะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นอีก3คันที่เหลือ
ครับนี่จะเป็นโตโยต้าไทเกอร์
ไทเกอร์รถเข้าไร่เข้าสวน
ปี42ราคา
ปี42
เอาไปเลย 89,000 บาท
89,000 บาท
ติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องดาว
แบ็คลิสก็คือไม่ต้องดาวคือ
เนี่ยแบ็คลิสต์ฟรีดาวเลย
แบ็คลิสฟรีดาวเนี่ยพูดได้
ติดแบ็คลิสต์จัดได้ 95,000 คันนี้ จัดไป
ได้เงินกลับบ้านอีก
ได้เงินกลับบ้านอีก สวย
89,000 ราคา
89,000
PCX
ราคา
ราคา PCX เนี่ยนะ นี่
แพงกว่าเวฟนิดนึง
แพงกว่าเวฟนิดนึงมาดูหน่อยมาดูหน่อย อันนี้ได้พื้นปุกบะให้ล้อแม็กด้วยแล้วก็ยางได้อยู่นี่สภาพเป็นเข้าไร่เข้าสวนนะ นี่เห็นไหมเอาไปบรรทุกอ้อยบรรทุกมันบรรทุกวัวได้
ได้หมด
คอกพร้อมติดตั้งมีเดี๋ยวเราจัดให้ได้เห็นนะ นี่แล้วก็ มีเครื่องเสียงด้วยเหรอ มีแอมให้ด้วยนะมีแอมมีเครื่องเสียงให้นะเพื่อนๆ เกียร์ธรรมดา5 speed นะครับพวงมาลัย power ยังครับพี่
power ครับ power
power ด้วยนะแอร์เย็นเพลงเพราะนะเพื่อน
ครับ
เข้าไร่เข้าสวนพูดได้คำเดียวว่าไม่ต้องกลัวว่ารถมันจะช้ำนะ สีสันโดยรวมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ เห็นไหม ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลย ฝั่งนี้ก็ถือว่าสวย เครื่อง 2,500 หรือ 3,000 เนี่ย
เครื่อง3,000ครับตัวนี้
3,000 ด้วย โอ้โห
เครื่อง
ไม่ธรรมดานะเพื่อน ราคาอะไรนะ
89,000 บาท
89,000 บาท โอ้โห ธรรมดา ธรรมดา มีของถูก อันนี้ใหม่ขึ้นมาหน่อย
Ford Ranger
Ford Ranger เครื่อง 2.2
ปี เครื่อง
เทอร์โบ
2,500
คันนี้ 2,500 2,500 เทอร์โบ
ครับใช่ 2,500 เทอร์โบ
ยกสูงแท้โรงงาน
สูงแท้โรงงาน
รถปี
51
51 ราคาเปิดอยู่ที่
ราคา 132,000 บาท
132,000 บาทได้ยกสูง
ติดแบล็คลิสต์ดาว
แบรนด์รองก็จริงแต่ว่าติดแบ็คลิสต์ดาว
9,000
9,000 ได้ความสดใหม่ของปีรถ
ไม่ต้องทำ
ไม่ต้องซีเรียสเรื่องแบรนด์ ขอ แต่คือไปสภาพนี้เนาะ
ไปสภาพนี้ครับ
ไปสภาพนี้เนาะ อาจจะเก็บให้นิดๆหน่อยๆมันหลุด
ใช่ เก็บมีเก็บให้อยู่มีเก็บให้อยู่ตรงกระจกเองก็ใส่ให้อะไรเงี้ยไม่ให้น่าเกลียด
นิดเดียวนิดเดียวขอตรงนั้นนิดเดียว ไม่ให้น่าเกลียดนิดเดียวนิดเดียว ภายในดูได้นะคันนี้
ได้ครับได้เลย
อึ๊บ พื้นปูกระบะเดิมมีให้ แคปเปิดได้ อึ๊บ เดี๋ยวเข้ามาด้านในนะเพื่อน เป็นรถใช้งานเลยคันนี้ พวงมาลัย power นะครับ เกียร์ธรรมดา 5 สปีด วิทยุ CD 1 แผ่น แล้วก็แอร์เย็นเพลงเพราะ นี่เบาะก็เดี๋ยวให้พี่เขาเก็บให้ได้ แคปเปิดได้ด้วยคันนี้ ส่วน Mazda เป็นไงบ้าง Mazda
อันนี้ Mazda BT 50 Pro
BT 50 Pro ดูแบบสวยนะ
ปี56
ปี 56 ราคาเปิดอยู่ที่
56 210,000 บาท
210,000 บาทได้ Mazda ยกสูง
ติดบิลดาว 9,000 จัดไป
ยกสูงแท้โรงงานด้วยนะ
ใช่ครับ
ล้อเดิมยางเดิม
ไม่ต้องกลัว
โอ้โห คันนี้สวยเพื่อนๆ แล้วก็มีที่สำคัญเนี่ยเจ้าของเดิมเขาแต่งมาให้ละ เรียบร้อยกันชนทำให้มันดูบึกบึนขึ้น แล้ว มันดูโป่งดูใหญ่นะ โอ้โห 201,000เนี่ยนะ
201,000
201,000ได้นี้แล้วอ่ะ
มีตัวตนจริงครับเต็นท์มีจริงครับ
ได้ Mazda BT 50 Pro ด้วยนะ
ไม่มีโกง ซื้อกับเราถูกแน่นอน
โอ้โห ราคาเดือดจัดเลยอ่ะ นี่ มีพื้นบุกบะเดิมให้นะ กันชนท้ายอ่ะส่องหน่อย กันชนท้าย โอเค มีให้ เล่มทะเบียนเนี่ยคือพร้อมโอนนะ
ขอโอนได้เลย
แคปเปิดได้ด้วยนะ นี่ดูภายในให้ นี่ภายในก็เดี๋ยวให้เก็บให้หน่อย ตรงนี้มี
เดี๋ยวดูแลให้
รอยอยู่ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ราคานี้เก็บอีกนิดเดียว ถือว่าไม่แพง โอเคเลยผ่านขอให้ได้รถที่โครงสร้างสวยๆพอแล้วนอกนั้น องค์ประกอบเล็กน้อยเก็บได้คันนี้แตงโมหรือซันนี่
ซันนี่
ซันนี่ ไปดูหน่อยแตงโมเปล่าดูต้องดูไฟท้ายเขาหน่อย
มัน
รุ่นนี้หน้าตามันคล้ายๆกันหมดเลย
มีซันนี่อยู่
ซันนี่อยู่
นีโอ
ซันนี่นีโอรถปีเท่าไหร่ครับพี่
ซันนี่นีโอ 2002หรือเปล่าวะ2002 จำไม่ได้ <laughs> น่าจะประมาณนี้
น่าจะประมาณนี้นะ ปี
2002
2002 ราคาเปิดอยู่ที่
45,000
45,000 นี้ราคาเวฟมาก่อนได้ก่อนนะเพื่อนๆราคาเวฟ
<laughs> ราคารถเวฟ ขับดีมาก
เดี๋ยวมีเก็บเบาะให้ไหมเบาะหายไปหน่อย
อ๋อซักอยู่ครับ
ไปซักอยู่
เบาะซักอยู่เบาะซักอยู่ดูก่อนดูข้างในก่อนเบาะซักอยู่
ดูนี่ให้ดูแรกเข้าก่อน
รถสวยขับดีเครื่องดีเกียร์ดี
นี่ ขอเก็บเบาะเก็บงานอีกนิดนึง
กำลังล้างซักอยู่
ราคานี้รวมเก็บด้วยเหรอ
ติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องดาวคันนี้
แบ็คลิสต์ไม่ต้องดาว
จัดได้เกิน <laughs> เอาไปเลยราคานี้
จัดได้เกิน
โปรโมชั่นดีๆจากหมูคาร์เซ็นเตอร์
เงิน สดก็คือไม่ลดไปเยอะกว่านี้แล้ว
ช่วยค่าน้ำมันได้ครับ
ช่วยค่าน้ำมันสัก1,000 2,000
ได้
ประมาณนี้ก็เหลืออยู่แค่ประมาณ 40,000 กว่าบาทก็ได้นิสสันแบบนี้แล้วรวมเก็บงานภายในให้นะเพื่อนต้องบอกตามตรงเพราะว่าภายนอกเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว
<laughs>
เห็นปะสวยหมดเลยนี่สีสันโดยรวม ในราคานี้ได้รถเขาเรียกว่ากันแดดกันฝนเนี่ย โอ้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยคันนี้ โอ้โหถูกมาก อ่ะฝากเบอร์หน่อยพี่
ครับสวัสดีครับ
เบอร์โทร สวัสดีครับ
เบอร์โทรก็ 080
080
332
332
5707
5707 ก็ติดต่อพี่หมูได้ทั้ง
ครับ
ID Line แล้วก็เบอร์โทรเลย
โปรโมชั่นดีๆจากหมูคาร์เซ็นเตอร์ครับ <laughs> เต็นท์ใหม่
ครับผมฉลองเปิด เต็นท์ใหม่แล้วกันประมาณนี้แต่ว่าชื่อเดิมแต่ว่าเต็นท์ใหม่ย้ายที่มานั่นเอง
ชื่อเดิม ครับ ครับ
โอเคคลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครั
ขอบคุณคร บบ๊ายับาย
บ